สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Master ATM นะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม Fear and Hunger กับการเจาะลึกข้อมูลของ Ragnvaldr รวมไปถึงการจบแบบ Ending S เทพเจ้าแห่งความรุนแรง Ragnvaldr นั้นเกิดมาพร้อมกับจิตวิญญาณของผู้ถูกทรมาน โชคชะตานั้นมักจะลิขิตให้เขาเผชิญหน้ากับการต่อสู้ดิ้นรนอย่างไม่หยุดยั้งในทุกย่างก้าวของชีวิต อย่างไรก็ตามอุปสรรคมากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตเขา ก็ล้วนหล่อหลอมให้เขานั้นแข็งแกร่งขึ้นทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยเช่นกัน ในวัยเด็กของเขานั้นก็ถือว่าเป็นเด็กที่ปกติคนหนึ่งในอาณาจักรโอเดกาดนะ เขาได้รับการอบรมเลี้ยงดูจากพ่อแม่เป็นอย่างดี พ่อของเขานั้นถ่ายทอดศิลปะแห่งการต่อสู้ บ่มเพาะความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆ แล้วก็พยายามจะเตรียมเขาให้พร้อมสำหรับความท้าทายที่กำลังรออยู่ข้างหน้าเสมอ ซึ่งกระบวนการแรกของการสอนศิลปะการต่อสู้นั่นก็คือการเลือกอาวุธ ถึงจุดนี้เกมจะให้เราเลือกว่าเราอยากจะใช้อาวุธแบบไหน ระหว่างธนูกับขวานและโล่ เมื่อเวลาผ่านไปฤดูหนาวทางตอนเหนือนั้นดูยาวนานขึ้นผิดปกติทำให้ฤดูร้อนนั้นสั้นลง ส่งผลให้สภาพความเป็นอยู่ในบริเวณนั้นตกอยู่ในภาวะขาดแคลนอาหาร เมื่อหมู่บ้านต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เลวร้ายเช่นนี้ และเกิลวอร์เดอร์ที่โตแล้วกับเหล่าชายหนุ่มคนอื่นๆจากโอเดกาดได้จัดตั้งคณะเดินทางมุ่งไปยังทางตะวันตก เพื่อค้นหาปัจจัยในการยังชีพไม่ว่าจะเป็นอาหารทรัพย์สินเงินทอง ของมีค่าทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อบรรเทาความทุกข์ทรมานของผู้คน เวลาล่วงผ่านไปหลายวันและหลายเดือนเหล่าคณะเดินทางยังคงเห็นแค่เส้นขอบฟ้า ทะเลนั้นดูเหมือนมันไม่มีที่สิ้นสุดเลย เหล่าลูกเรือต่างๆ พยายามดิ้นรนหาทางเอาชีวิตรอด แต่ก็เริ่มมีบางคนที่ถอดใจยอมแพ้ พวกเขาอ่อนแอเสียจนยอมนอนบนดาดฟ้าเรือเฉยๆเพื่อรอความตาย แต่ก็ยังคงมีบางคนเลือกที่จะปรับตัวอยู่กับทะเลอันมืดมิดที่แสนเย็นเยือกเพื่อรักษาสติเอาไว้ให้ได้นานที่สุดจนท้ายที่สุดเหล่าผู้คนที่ต่างยอมแพ้แล้วก็ต่างทยอยกันเสียชีวิต ส่วนคนที่เลือกจะปรับตัวนั้นก็เริ่มทยอยที่จะอดทนต่อความหิวโหยไม่ไหว พวกเขาเริ่มกัดกินร่างอันไร้วิญญาณของผู้ที่อ่อนแอ ถึงจุดนี้เกมจะให้เราเลือกว่าเราจะกลืนกินสหายร่วมเดินทาง หรือจะอดทนต่อความหิวกระหายจนถึงที่สุด ถ้าเรากินเพื่อนร่วมเดินทางของเรา เราจะได้รับ skill Devour สำหรับการกินซากศพมา แต่ถ้าเกิดเราเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ต่อความหิวกระหาย เราจะได้รับ skill Bloodlust แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ในขณะที่คนอื่นนั้นกำลังกินร่างของผู้ที่เสียชีวิต ในท้ายที่สุดแล้ว Ragnvaldr เองก็เสียสติไปกับความหิวโหย เขาได้แต่ร้องไห้เสียใจบนดาดฟ้าอย่างบ้าคลั่ง กับสิ่งชั่วร้ายที่เขาได้ทำลงไป แต่เหมือนโชคชะตาจะคิดว่าการเดินทางของ Ragnvaldr นั้นยังโหดร้ายไม่เพียงพอ เพราะสถานที่ที่พวกเขาได้พบนั้นกลับเป็นดินแดนลึกลับ ชนิดที่ว่ามนุษย์นั้นไม่อาจจินตนาการถึงมันได้ ทวีปวินแลนด์แห่งความมืดมิด ซึ่งดินแดนนี้ไม่เคยถูกมนุษย์ค้นพบแล้วก็ย่างกายเข้าไปมาก่อน สถานที่แห่งนี้ตลบอบอวลไปด้วยกลิ่นของเทพเจ้ามากมาย รวมไปถึงเทพเจ้าโบราณต่างๆ ที่แม้แต่เขานั้นก็ไม่เคยได้ยินชื่อหรือเรื่องราวมาก่อน ทุกสิ่งที่เขาได้พบเจอที่นั่นได้ทิ้งประสบการณ์อันโหดร้าย ฝังลึกเข้าไปในจิตวิญญาณ ซึ่งไม่มีวันที่จะถูกลบเลือนออกไปได้ สหายของเขาบางคนนั้นก็สูญเสียสติไปในทันที ในขณะที่อีกหลายคนก็พยายามจะช่วงชิงปล้นสะดม ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีค่าก่อนที่จะออกจากสถานที่อันน่าขยะแขยงแห่งนั้นให้เร็วที่สุด ตรงจุดนี้เกมจะให้เราเลือกว่าเราจะทำสิ่งใดระหว่างการหยิบบางสิ่งบางอย่างติดมือออกมาจากวินแลนด์ หรือไม่แตะต้องอะไรทั้งสิ้น และรีบกลับไปที่เรือให้เร็วที่สุด ถ้าเราเลือกจะหยิบอะไรบางอย่างมาจากวินแลนด์ เราจะได้รับ Soul Stone มาหนึ่งอัน และจะต้องทอยเหรียญทันที ถ้าหากเราเดาเหรียญผิด Soul Stone ที่เราหยิบมานั้นมันต้องสาป มันจะทำให้เรามีอาการตื่นตระหนกหวาดกลัวทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นหมายความว่าเราได้รับ debuff ความหวาดกลัวที่เลวร้ายที่สุดในเกม แต่ถ้าเกิดเราเลือกที่จะกลับไปที่เรือทันที เราจะสามารถรับ skill Dash ได้ในภายภาคหน้า แต่ไม่ว่าเราจะเลือกตัวเลือกแบบไหนก็ตาม จะมีหนึ่งในผู้ร่วมเดินทางที่ไปกับเรา ได้ฉกฉวยสิ่งประดิษฐ์โบราณ Cube of the Deep ออกมาจากทวีปแห่งความมืด ถึงแม้สัญชาตญาณของเราจะกรีดร้องว่าการนำสิ่งประดิษฐ์โบราณนั้นมาด้วยคือความผิดพลาด สิ่งประดิษฐ์โบราณนี้จะนำหายนะตามมาอย่างแน่นอน แต่ Ragnvaldr ก็ไม่ได้มีอิทธิพลหรืออำนาจมากพอสำหรับการบีบบังคับให้คนอื่นนำอะไรมาหรือไม่นำอะไรมาในช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายนั้นได้ หลังจากที่เขากลับมา เขาก็ใช้ชีวิตตามปกติโดยการออกไปล่าสัตว์หาอาหารมาจุนเจือหมู่บ้านและครอบครัว แต่ในวันหนึ่งหมู่บ้านของเขานั้นถูกโจมตี ในที่สุดลางสังหรณ์ที่เลวร้ายที่เขานั้นภาวนาให้เขาคิดมากไปเอง ก็ได้ปรากฏขึ้นอยู่ตรงหน้า กองทหารรับจ้างประมาณหนึ่งกองร้อยได้บุกโจมตีหมู่บ้านอย่างป่าเถื่อน สิ่งที่เขาเห็นผ่านม่านหมอกมีแค่เพียงเปลวเพลิงแดงฉานและควันดำที่พวยพุ่งปกคลุมไปทั่วหมู่บ้าน Ragnvaldr รีบกลับไปที่บ้านของเขา แต่ก็พบแค่เพียงร่างอันไร้วิญญาณของภรรยาและลูกอันเป็นที่รัก ของมีค่าในบ้านส่วนใหญ่ถูกปล้นไปหมด เขาวิ่งไปตามหมู่บ้านจนกระทั่งพบผู้บาดเจ็บที่ยังคงเหลือลมหายใจโรยรินจากการถูกโจมตี เขาจะกล่าวว่าฝีมือทั้งหมดเป็นของหัวหน้ากองทหารรับจ้างในตำนาน แห่งกองทหารอัศวินสุริยคราส เพียงเพราะต้องการปล้นบางสิ่งบางอย่างที่พวกเขาเอามาจากทวีปมืดวินแลนด์ ตอนนี้ Ragnvaldr นั้นไม่เหลืออะไรในชีวิตจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้าน เหล่าผู้คนที่เคยรู้จัก หรือแม้แต่ครอบครัวทำให้ตอนนี้ Ragnvaldr นั้นหลงเหลือแค่เพียงความพยาบาทที่ก่อเกิดขึ้นในจิตใจเท่านั้น เขาไม่มีอะไรจะเสียอีกต่อไป นอกจากสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองว่า หัวหน้ากองอัศวินคนนั้นจะต้องชดใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทำ ในตอนนี้เกมจะให้เราเลือกว่าจะเตรียมตัวยังไงในการออกเดินทางครั้งนี้ ใน สาม ตัวเลือกแรกคุณก็จะต้องเลือกระหว่างคุณอยากได้ซัพพลายเออร์แบบไหนไม่ว่าจะเป็นอาวุธ อาหารหรือยารักษา แต่ถ้าคุณยังจำกันได้นะ ถ้าคุณไปที่วินแลนด์แล้วกลับมาที่เรือเลย โดยที่คุณไม่เลือกจะหยิบอะไรมาทั้งสิ้น แล้วเลือกตัวเลือกสุดท้ายนั่นก็คือ วิ่งออกตามหาเขาทันที เราจะได้รับ skill dash มานะ ซึ่งมีประโยชน์มากๆเลย เมื่อเราเลือกเสร็จแล้ว เกมจะบอกกับเราว่า Ragnvaldr นั้นเฝ้าตามหาอัศวินในตำนานคนนั้นจนได้ข้อมูลที่แน่ชัดว่า หัวหน้ากองอัศวินคนนั้นถูกนำตัวไปคุมขัง อยู่ภายในคุกใต้ดินของอาณาจักรลอนดอน ในคุกใต้ดินที่โหดร้าย และโด่งดังที่สุดของยุค dungeon Fear and Hunger หากเราไม่ได้เลือก Ragnvaldr เป็นตัวละครหลักของเรา เราจะสามารถพบเขาได้ในหลังปราการชั้นที่หนึ่ง ซึ่งช่องทางลับนั้นจะอยู่หลังชั้นหนังสือ ที่จำเป็นต้องใช้ Mock Up Book ในการเปิดประตูลับ เมื่อเราเดินขึ้นไปตามปกติ เขาจะยิงธนูดักหน้าเรา และปรากฏตัวให้เราเห็น ซึ่งเขาจะตั้งอคติกับเราแล้วก็เข้าใจว่าเราอ่ะเป็นผู้ที่อยู่อาศัยใน dungeon แห่งนี้ และเขาจะมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ dungeon ล้วนเป็นสิ่งที่เลวทรามอย่างบริสุทธิ์เชกเช่นเดียวกับประสบการณ์เลวร้ายที่เขาได้รับมาจากวินแลนด์ และนี่คือบทสนทนาที่เกิดขึ้นเมื่อเราเผชิญหน้ากับเขา
เฮ้ย อย่าขยับนะ ข้าเห็นว่าเจ้ายังมีสติสตังค์สมประกอบอยู่ ข้าหมายถึงในแง่หนึ่ง ก็ทำให้รู้สึกสบายใจที่เห็นว่าข้าไม่ใช่คนเดียวที่เป็นคนปกติของที่นี่ บอกข้ามาว่าเจ้าชั่วร้ายหรือไม่
ตรงนี้ไม่ว่าคุณจะตอบ yes หรือ no นะ มันก็ไม่สำคัญหรอกเพราะเขาจะตอบกลับมาว่า
อ๋อ อย่างนั้นเหรอ ข้าคิดว่าไม่มีใครในที่นี้หรอกที่จะสามารถบอกว่าตัวเองนะเป็นคนดีอย่างแท้จริง แต่นั่นก็ไม่สำคัญหรอกเพราะสุดท้ายแล้วยังไงเจ้าก็อยู่ที่นี่ ซึ่งนั่นหมายความว่าดันเจียนแห่งนี้สามารถหาเหยื่อเพิ่มได้หนึ่งราย และสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็จะแข็งแกร่งขึ้นอีก แต่ข้าเป็นเจ้านะ ข้าจะพยายามหนีจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ไม่ว่าจะวิธีการใดๆก็ตามที่จำเป็น และก็เพื่อตัวเจ้าเองข้าหวังว่าเป้าหมายของเราจะไม่ขัดขวางกันและกัน อยู่ในคุกใต้ดินยังไงก็ระวังตัวไว้ด้วยนะเพราะความเลวทรามที่นี่ล้วนแต่บริสุทธิ์สิ่งที่อยู่ที่นี่ไม่ได้มีเพื่อทรมานเรา มันไม่ได้มีเพื่อเผยแพร่ความชั่วร้ายแต่มันกำลังฝังรากลึกความเลวทรามเข้าสู่โลกกับดักและสิ่งมีชีวิตอันชั่วร้ายที่นี่จะทำให้ความเชื่อของเจ้าเปลี่ยนไป
หากเราบอกกับเขาว่าเขาดูคุ้นเคยกับความชั่วร้ายนี้จังเลย เขาจะตอบเรากลับมาว่า
ใช่พวกเราชาวเหนือแห่งโอเดกาได้ค้นพบทวีปอันมืดมนแห่งวินแลนด์จากที่ไกลแสนไกลของทิศตะวันตกในตอนนั้นพวกเราได้ทอดสายตามองภูเขาที่คดเคี้ยวและป่าอันบิดเบี้ยวของดินแดนเหล่านั้นหากเจ้าได้เห็นสิ่งเหล่านั้นเจ้าจะรับรู้ได้ว่ามันคือความชั่วร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เจ้าเคยพบเจอเป็นความชั่วร้ายเช่นเดียวกับที่นี่
หากเราถามเขาว่าเขามาที่นี่ทำไม เขาจะตอบกับเราว่า
เขามาที่นี่เพื่อค้นหาวัตถุโบราณที่มีสารเลวคนหนึ่งช่วงชิงไปจากข้าไอ้สารเลวนั่นถูกขังอยู่ที่ไหนสักแห่งในคุกแห่งนี้นี่แหละ
และถ้าคุณพยายามจะเชิญเขาร่วมคณะเดินทาง เขาจะตอบกลับมาว่า
ไม่ถึงมันจำเป็นสำหรับเจ้าแต่ในตอนนี้ยังไงข้าก็จะไม่ร่วมเดินทางกับเจ้าเด็ดขาด
และถ้าเราเลือกที่จะโจมตีเขา นี่คือบทสนทนาที่จะเกิดขึ้น
ในที่สุดเจ้าก็ปรารถนาความตายแล้วสินะ
ทันทีที่เขาโจมตีเราสำเร็จในครั้งแรกเขาจะพูดกับเราว่า
จะหนีหรือตายเลือกเอา
ในระหว่างการต่อสู้หากเราถามเขาว่าจุดประสงค์ของเขานั้นคืออะไร
ข้าจะไม่ยอมให้ใครมาขัดขวางการแก้แค้น
แล้วถ้าเราบอกกับเขาว่าเฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องสู้กันนะใจเย็นๆ
ข้าก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันจนกระทั่งเจ้าพิสูจน์ว่าข้านั้นคิดผิด
หากเราอ้อนวอนเขาเอออย่าอย่าทำฉันเลย
คำวิงวอนของเจ้ามีไว้สำหรับคนหูหนวกเท่านั้นแหละ
หากเราบอกกับเขาว่าเตรียมตัวตายซะ
ฮ่าฮ่าฮ่าข้าพร้อมสำหรับชีวิตแห่งความตายมานานแล้วเจ้าล่ะ
เมื่อต้องต่อสู้กับ Ragnvaldr เขาไม่ใช่ศัตรูที่น่ากลัวเท่าไหร่นะ เว้นแต่ถ้าเขามีธนูคู่ใจอยู่ในมือที่จะสามารถสังหารเราได้โดยการพลิกเหรียญ หากทายผิดก็เตรียมตัวเข้าสู่หน้าจอโหลดเกมได้เลยครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ก็คือการตีแขนของเขาให้เขาไม่สามารถใช้ธนูได้นะครับ ไม่มีธนูก็เป็นได้แค่หนุ่มขาล่ำกากๆคนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราและเขานั้นไม่ได้ต่อสู้กัน เราจะสามารถพบเขาได้ครั้งที่สองในต้นไม้ยักษ์ชั้นที่สี่ เขาจะบอกกับเราว่า
โอ้เจ้าอีกแล้วเหรอเจ้ายังมีชีวิตอยู่ ฮ่าฮ่าข้าคิดว่า ข้าตัดสินเจ้าผิดไปก่อนหน้านี้โทษทีนะแต่เรื่องที่เจ้าเห็นสถานที่แห่งนี้ช่างน่าสงสัยจริงๆใช่ไหมพวกเขาบอกว่านี่คือลำไส้ของเทพเจ้าแห่งความลึกนั่นหมายความว่าเราอยู่ภายในของเทพเจ้าที่มีอายุมาอย่างยาวนานก็อย่างที่รู้กันเขาไม่ใช่พระเจ้าที่เรารู้จักกันดีนักเนื่องจากส่วนใหญ่เขาถูกบูชาโดยผู้ที่โดนละทิ้งและถูกลืมเลือนสาวกของเขามักจะหลบเลี่ยงจากแสงสว่างและชอบมุมที่มืดมนของโลกข้าไม่แน่ใจว่าเจ้าเคยเห็นมนุษย์ถ้ำหรือยังเพราะพวกมนุษย์ถ้ำน่ะพิสูจน์ประเด็นของข้าได้ดีทีเดียวเทพเจ้าแห่งความลึกมีหน้าที่รับผิดชอบแผนผังของดันเจียนที่นี่แน่นอนเขามักจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างอยู่เสมอเพื่อท้าทายผู้มาเยือนซึ่งข้าต้องพยายามทำความเข้าใจหากข้าจะไปให้ลึกกว่านี้
ถ้าเราถามเขาว่าคุณพบสิ่งที่เขากำลังมองหาแล้วหรือยัง
บอกตามตรงข้ายังไม่เจอเลยแต่ข้ามั่นใจว่ามีชายคนหนึ่งถูกขังอยู่ที่ไหนสักแห่งในดันเจียนนี้แน่นอนไอ้สารเลวนั่นมีบางสิ่งที่ไม่ควรเป็นของมนุษย์และสาเหตุที่ข้ามาที่นี่ก็เพื่อช่วงชิงมันคืนมาและถ้าเป็นไปได้ข้าก็อยากจะกำจัดไอ้สารเลวนั่นข้ารู้สึกได้ว่าชายคนนั้นเต็มไปด้วยความชั่วร้ายจนข้าไม่สามารถเปรียบเลยไอ้สารเลวนั่นกับอะไรได้ทั้งสิ้น
และถ้าเกิดเราเอ่ยปากชวนเขาว่าเข้าร่วมปาร์ตี้ของเราหรือไม่เขาจะตอบกับเราว่า
นี่ว่ากันตามตรงนะข้าก็ยังไม่ไว้ใจเจ้าอยู่ดี
ในครั้งแรกเขาจะปฏิเสธแต่ไม่ต้องตกใจนะตื้อเขาอีกหน่อยเขาจะบอกกับเราว่า
แต่ถึงอย่างนั้นบางทีข้าก็อาจจะเข้าร่วมกับเจ้าได้จริงๆเห็นได้ชัดว่ามีอะไรมากกว่าที่ข้าคาดเอาไว้ในตอนแรกซะอีกดังนั้นจึงเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะได้ดิ้นรนในดันเจียนเหล่านี้ไปพร้อมกับเจ้า
และนั่นก็ถือเป็นจุดสิ้นสุดเขาจะร่วมเดินทางไปกับเราจนสุดหล้าฟ้าเขียวแต่กลับกันหาก Ragnvaldr ไม่ได้เข้าร่วมปาร์ตี้ก่อนที่เราไปถึงมาฮาเบิลในโหมดปานกลางหรือโหมดง่ายเขาจะติดเชื้อดอกไม้สมองแล้วก็เสียสติหัวของเขาที่ถูกดอกไม้สมองกัดกินจะควบคุมร่างกายให้เดินท่องไปในพุ่มไม้อย่างไร้จุดหมาย อย่างที่เราเห็นกันนะครับลักษณะโดยรวมของ Ragnvaldr นั้นค่อนข้างจะเป็นคนที่ดุดันเพราะเขามักจะเป็นคนที่ต้องกำหนดโชคชะตาด้วยเจตจำนงอันแข็งแกร่งของเขาซึ่งเป็นเจตจำนงที่จะต้องทำให้เขานั้นต้องต่อสู้และเอาชีวิตรอดไม่ว่าจะต้องเผชิญความยากลำบากแค่ไหนก็ตามบวกกับที่เขาถูกเลี้ยงดูมาในดินแดนอันหนาวเย็นทางตอนเหนือทำให้สภาพแวดล้อมนั้นหล่อหลอมเขาให้กลายเป็นชายผู้มีทักษะด้านศิลปะการเอาชีวิตรอดแถมประสบการณ์การผจญภัยของเขาในทวีปมืดมิดอย่างวินแลนด์ได้สร้างความเกลียดชังและความบอบช้ำทางจิตใจต่อสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติยิ่งครอบครัวของเขาเสียชีวิตด้วยน้ำมือของกลุ่มทหารรับจ้างที่ต้องการสิ่งประดิษฐ์ที่สหายของเขานำมาจากวินแลนด์ทำให้เรื่องเหล่านี้กลายเป็นปมความพยาบาทที่ฝังลึกเข้าไปถึงแก่นวิญญาณ แม้ว่ารูปร่างภายนอกของเขานั้นจะดูน่ากลัว แต่เขากลับเป็นคนที่ใจดีต่อคณะเดินทางอย่างน่าประหลาดใจ เพราะทันทีที่มีคนถอดใจจากการเอาชีวิตรอดในดันเจียน Fear and Hunger เขาจะเป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถปลอบโยนและให้กำลังใจผู้อื่นได้ แม้ว่าในหลาย ๆ ครั้งเขาจะถูกเปรียบเทียบว่าเขาเป็นคนป่าไร้อารยธรรม แต่เขากลับเป็นคนฉลาดและรอบรู้มากสวนทางกับรูปลักษณ์อันป่าเถื่อน นั่นแสดงให้เห็นว่าจริง ๆ แล้ว Ragnvaldr นั้นเป็นคนที่ใจดีมาก ยกเว้นแต่กับไอเวนนี่เท่านั้น เพราะว่าเขาจะมีอีเวนต์พิเศษที่เกิดขึ้น หากเราเล่นเป็น Ragnvaldr ทันทีที่เราเจอ Le'garde ที่ยังมีชีวิตอยู่นะ มันจะขึ้น choice ว่า หนึ่ง. สังหารไอสารเลวนี่ซะ สอง. ให้อภัยไว้ชีวิตจบสวยๆแบบพระเอก หากในปาร์ตี้นั้นมีดีอาร์คอยู่ แล้วเราเลือกที่จะหักคอมันทิ้งให้ตายคามือดีอาร์คจะออกตัวปกป้อง Le'garde สู่ชีวิต แม้ว่าเธอจะต้องตายด้วยก็ตาม เพราะฉะนั้นก็วางแผนดีๆแล้วกันนะครับ เวลาเลือก Ragnvaldr เป็นตัวละครหลักของเรานะ แต่ถ้าหากเราเล่นเป็นตัวละครอื่น แล้วมี Ragnvaldr อยู่ในปาร์ตี้ตอนที่เราเจอ Le'garde ยังมีชีวิตอยู่ Ragnvaldr จะสงวนท่าทีทุกอย่างเอาไว้ ส่งผ่านก็แค่เพียงสายตาที่พยายามเก็บซ่อนความรู้สึกที่พยาบาทสุดหัวใจ เพราะเขาประเมินว่าในตอนนี้ Le'garde นั้นได้สูญเสียความทรงจำ การแก้แค้นคงจะไร้ความหมาย ถ้าคนที่ถูกแก้แค้นนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย ซึ่ง Ragnvaldr นั้นจะรอจนกว่าเราจะไปถึงเมืองมาฮาเบิลในยุคของปัจจุบันที่อาณาจักรทวยเทพในตอนนี้ได้เสื่อมสลายไปเรียบร้อยแล้ว จะเกิดอีเวนต์พิเศษขึ้นดังนี้
สถานที่แห่งนี้
เจ้ารู้จักที่นี่อย่างนั้นเหรอ
เออ ไม่อะไม่แน่นอน
เหมือนมีบางอย่างที่เจ้ายังไม่ได้พูดนะ ข้าไม่เชื่อหรอกว่าเจ้าน่ะความจำเสื่อมทั้งหมด
จะให้ฉันพูดอะไรล่ะ ก็ฉันจำอะไรไม่ได้นี่นา
ในตอนนี้ Ragnvaldr นั้นกำหมัดของเขาแน่นมาก ตอนนี้เขาสงสัยว่า Le'garde นั้นจริงๆแล้วอาจจะแกล้งความจำเสื่อมก็ได้ เมื่อเราเดินทางเข้าไปในวิหารโบราณ เราจะพบว่าทั้งสองคนนั้นไม่ได้ตามเรามาด้วย Ragnvaldr และ Le'garde นั้นหายไปจากปาร์ตี้ของเรา ทำให้เราต้องย้อนกลับไปดูว่าพวกเขาทำอะไรกันอยู่ ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้นก็คือ Ragnvaldr และ Le'garde ต่อสู้กันอย่างดุเดือด
ไอ้สารเลว
บ้าเอ้ย ฉันจะรู้ได้ยังไงว่านายอยากได้ยินอะไรจากฉัน
ไม่หรอกไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว
ตอนนี้ Le'garde กำลังอยู่ในสภาพที่สะบักสะบอมสุดๆ เราจะต้องทำอะไรสักอย่าง หนึ่ง. หยุดการต่อสู้นี้ สอง. ปล่อยให้มันเป็นไป หากเราเลือกปล่อยให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามยถากรรมของมัน Le'garde จะสิ้นลมหายใจที่นี่ แต่ถ้าเราหยุดยั้งการต่อสู้ครั้งนี้เอาไว้ Ragnvaldr จะหันมาพูดกับเราว่า
เจ้าคาดไม่ถึงแน่ๆว่าไอ้สารเลวนี่จะทำเรื่องชั่วๆอะไรได้อีก ความแค้นของข้าจะต้องจบลงในวันนี้ และมันจะต้องตาย
หากเราตอบเขาว่าใจเย็น Ragnvaldr
ข้าและเจ้านั้นไม่ได้มีอะไรต่อกัน แต่ข้าไม่เสียใจหรอกนะถ้าจะสังหารเจ้าที่ขวางทางของข้าคำสาบานที่มีมาแต่เนิ่นนานของตัวข้านั้น คือข้าจะเป็นเทพเจ้าแห่งความรุนแรงคำสาบานคือสิ่งสุดท้ายที่ข้าจะสูญเสียได้
เมื่อการต่อสู้จบลงและเราเป็นฝ่ายชนะ Le'garde จะพูดว่า
ขอบคุณครับ
ผมรู้สึกว่าอยากจะปล่อยให้มันตายทุกครั้งที่เจอมันจริงๆเลย แต่ถ้าเราเลือกที่จะปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามยถากรรม ส่ง Le'garde ไปหน้าจอตอนเข้าเกม ส่วนเหตุการณ์นี้หากอีเวนต์เกิดขึ้น Le'garde ตายต่อหน้าดีอาร์ค
แล้วก็
ดีอาร์คนั้นแสดงท่าทีโกรธอย่างที่เรานั้นไม่เคยเห็นมาก่อน
ทำไม
เจ้ารู้สึกถึงมันสินะ นี่แหละ ความรู้สึกที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไป
แม่มันสุดจริงๆนะ ไปฆ่าคนรักของเขาแล้วก็มาขิงเขาอีกแม่งเหลือเกินจริงๆ
แกมันเป็น แกมันเป็นปีศาจ
จากนั้นดีอาร์คก็จะหันมามองแรงเรา
และแก แกปล่อยให้เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
หากเราตอบว่ามันไม่ใช่ธุระของกูเว้ย
ไร้สาระไร้สาระพวกแกจะต้องชดใช้อย่างสาสม
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใครได้ชดใช้ใคร หากเราตอบว่าอุ้ยขอโทษนะไม่ตั้งใจน่ะ
ขอโทษ ขอโทษเหรอ ฉันจะทำให้นายเสียใจที่ปล่อยให้เรื่องทุกอย่างเกิดขึ้น
ก็ต้องยอมรับแหละ ก็เสียใจนิดหน่อย นอกจากนี้ Ragnvaldr นั้นมีจิตวิญญาณแห่งการทรมานนะ หากเราต้องการหลีกเลี่ยงที่จะต่อสู้กับแชมเบล่า เราสามารถที่จะสังหาร Ragnvaldr และใช้ Soul Stone กับเขา เพื่อสร้างจิตวิญญาณแห่ง Tormented One ได้ และสุดท้ายนี้ผมก็จะมาพูดถึงฉากจบ Ending S ของ Ragnvaldr เทพเจ้าแห่งความรุนแรง ซึ่งถ้าเราอยากจะจบแบบ Ending S ได้ เราจำเป็นที่จะต้องเล่นในโหมดที่ยากที่สุดของตัวละคร Ragnvaldr จากที่เราเล่น Intro มันจะขึ้นแจ้งว่า หลังจากที่เขาประสบกับความน่าสะพรึงกลัวของ dungeon แล้ว Ragnvaldr สาบานว่าจะกำจัดทุกสรรพสิ่งที่ถูกแปดเปื้อนไปด้วยความชั่วร้ายและความมืดมิด ซึ่งภารกิจนี้เป็นผลพวงมาจากที่เขาได้ประสบกับเหตุการณ์อันชั่วร้ายจากทวีปมืดวินแลนด์ เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้เขาตระหนักรู้ได้ว่า พลังของความมืดที่เขากำลังเผชิญอยู่นั้น เป็นอันตรายและสร้างความเสื่อมทรามต่อโลกได้แค่ไหน ส่วนเงื่อนไขของการบรรลุ Ending S เทพเจ้าแห่งความรุนแรงนั้น ถือว่ายากในระดับ top tier ของเกมนี้เลยทีเดียว เพราะเขาจะต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากเกือบทุกรูปแบบในเกม โดยการที่จะต้องได้รับวิญญาณที่เป็นเอกลักษณ์ของศัตรูทุกตัวที่มีอยู่ในเกม ซึ่งน่าจะมี สิบสอง ตัว ผมจะไล่ให้ฟังเลยแล้วกันนะ ตัวที่ หนึ่ง Black Witch ตัวที่ สอง Iron Shakespeare ตัวที่ สาม Butterfly ตัวที่ สี่ Cloud Mauler ตัวที่ ห้า Cave Mother ตัวที่ หก Salmon Snake ตัวที่ เจ็ด White Angel ตัวที่ แปด Old Guardian ตัวที่ เก้า Nivan the Endless One ตัวที่ สิบ Chambera the Tormented One ตัวที่ สิบเอ็ด Ventel the Enlightened One และตัวสุดท้าย Fong Sua Dominating One จะเห็นได้ว่า แค่ผมพูดชื่อผมก็เหนื่อยแล้ว นอกจากจะต้องเอาชนะศัตรูพวกนี้แล้วจำเป็นต้องใช้หินวิญญาณเพื่อเก็บเกี่ยววิญญาณที่เป็นเอกภาพของพวกเขา Soul Stone ที่เรามีจึงจำกัดเป็นอย่างมาก สมมุติละกันที่ต่างว่าเราตีไอ้สิบสองตัวนั้นร่วงไปหมดแล้วนะ หมดธุระก็เผ่นออกมาครับ ออกจาก dungeon เลย เป้าหมายของเราในตอนนี้บรรลุจุดประสงค์หมดแล้ว กัปตันแห่งกองอัศวินสุริยคราสได้รับการยืนยันว่าเสียชีวิต เราสามารถชิง Cube of the Deep กลับมาสู่ในการดูแลของเราได้ เรายังคงแน่ใจว่าความชั่วร้ายนั้นแฝงตัวอยู่ในความมืด แม้จะถูกเราพิชิตไปแล้ว แต่อย่างน้อยสถานที่แห่งนี้ก็ถูกเราชำระความชั่วร้ายไป เท่าที่เราจะทำได้ แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ตระหนักดีว่าความมืดมันไม่ได้สิ้นสุดแค่เพียง dungeon นี้เท่านั้น เพราะตัวของเราเองนั้นเคยเห็นความชั่วร้ายแบบเดียวกันนี้ ในทวีปอันห่างไกลของวินแลนด์ นั่นแสดงให้เห็นว่าพลังชั่วร้ายแบบเดียวกัน มันจะแฝงตัวอยู่ในทุกมุมมืดของโลกใบนี้ และพวกมันกระสับกระส่าย กระตือรือร้นอยู่เสมอ เพื่อหยุดการแพร่กระจายของความชั่วร้าย เราเองก็ต้องกระตือรือร้นเช่นกัน นับตั้งแต่วินาทีที่เราก้าวออกจาก dungeon Fear and Hunger เราอุทิศชีวิตและจิตวิญญาณของเราเพื่อตามล่าสิ่งเหล่านั้นที่เกิดจากความมืดมิด เราจะต้องตามไปฉีกกระชากสัตว์ร้ายที่น่าขยะแขยงทั้งหมดที่แอบหลบเลี่ยงสายตาจนถูกลืมเลือนไปจากโลกตะวันตก และสัตว์ร้ายจะขนานนามของคุณในนามว่า The God of Ultra Violence เทพเจ้าแห่งความรุนแรง เป็นยังไงกันบ้างครับกับประวัติของ Ragnvaldr และการจบ Ending S ของเขา อันนี้ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า footage บางส่วนผมมีการใช้ footage มาจากช่องอื่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้เครดิตที่ description เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เขาด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจทำช่องต่อไปนานๆ ส่วนข้อมูลถ้ามีผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะเผื่อคนที่เขามาดูแล้วแบบเอยอยากได้ข้อมูลเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถอ่านคอมเมนต์ได้นะฮะเพราะเกมนี้มันมี lore ที่เยอะและลึกมากนะครับผมต่อให้เล่นมานานแล้วก็ยังไม่อาจจะเข้าใจเกมนี้อย่างถ่องแท้ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยล่วงหน้าแล้วนะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมจนถึงตอนนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจง่ายโดยการคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับตอนนี้ผมไปก่อนนะ